สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะ ก่อนที่รับชมรายการนะครับเฮียก็ฝากให้สมาชิกทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฮียในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่23ตุลาคม2564เรามาสรุปผลบอลที่เฮียให้ไว้กันเมื่อวานนะครับ อาร์เซนอลชนะแอสตันวิลล่า 3-1 นะครับคู่นี้เฮียก็ให้ต่ออาร์เซนอลไปนะครับก็กินเต็มนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับก็ซามโดเรียชนะสเปเซีย 2-1 นะครับคู่นี้เฮียให้ลองสเปเซียไปนะครับก็เสียหูหนึ่งนะครับ บทสรุปก็คือได้1เสียครึ่งหนึ่งนะครับก็ยังอยู่ในแดนบวกนะครับใครที่ตามผลไปกับเฮียนะครับก็ขอแสดงความดีใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเฮียก็คัดทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆมาให้ดูกัน2คู่นะครับคัดมาเด็ดๆเลยนะครับคู่แรกจะเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบฮอฟเฟนไฮนะครับ คู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา สองทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับ เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเริ่มที่บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านนะครับ ชนะกรอเทอร์เฟิร์ส 3-1 ชนะเดนาโมเคียฟ 5-0 แพ้แฟรงก์เฟิร์ต 1-2 ชนะเลเวอร์คูเซ่น 5-1 ชนะเบนฟิก้า 4-0 นะครับส่วนฮอฟเฟนไฮนะครับแพ้ไมนซ์ 0-2 เสมอเบเลเฟล 0-0 ชนะโวล์ฟบวก 3-1 แพ้สตุตการ์ด 1-3 ชนะโคโลน 5-0 นะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับบาเยิร์นแพ้ฮอฟเฟนไฮ 1-2 บาเยิร์นชนะฮอฟเฟนไฮ 4-3 ฮอฟเฟนไฮแพ้บาเยิร์น 6-0 ฮอฟเฟนไฮชนะบาเยิร์น 4-1 แล้วก็ล่าสุดนะครับบาเยิร์นชนะฮอฟเฟนไฮ 4-1 นะครับ ส่วนเรทราคาเปิดมาในวันนี้นะครับก็ให้เจ้าบ้านบาเยิร์นนะครับเป็นต่อในราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับอยู่ต่อเสียน้ำ 90 นะครับอยู่รองได้น้ำ 95 นะครับ ทีเด็ดเฮจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้นะครับก็ขอฟันธงไปที่อยู่ต่อบาเยิร์นนะครับในราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับอยู่ต่อเสียน้ำ 90 ครับ เฮียมาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับบาเยิร์นนะครับก็ยังคงดุดันไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยนะครับโดยเฉพาะเกมรุกนะครับก็ยังจะเดินหน้าผลิตสกอร์แบบไม่ยั้งเลยครับ วันนี้ได้ลงเล่นในบ้านอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับเฮียก็ยังดูเหนือกว่าโฮฟเฟนไฮทีมเยือนเลยทุกประการนะครับ เรทเปิดมาให้บาเยิร์นต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับถือว่าไม่สูงอะไรมากนะครับกับทีมที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่กำลังท็อปสุดๆนะครับ วันนี้ครับอยู่เสือใต้ไว้ครับไม่ผิดหวังครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันในคู่ต่อไปนะครับเฮียก็ขอฝากด้วยนะครับใครที่จะร่วมสนุกทายผลไปกับเฮียนะครับก็ทักไปได้ที่ LINE นะครับ @copa789 นะครับอย่าลืมแอดนำหน้านะครับ @copa789 นะครับ แล้วบอกว่าเฮียจูแนะนำมานะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษจากทางเว็บมากมายนะครับเฮียขอฝากด้วยนะครับ @copa789 นะครับเว็บดีเว็บชัวร์นะครับเงินดีนะครับ มีเกมให้เล่นมากมายนะครับเข้าไปลองเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันในคู่ต่อไปนะครับ คู่นี้ก็จะเป็นศึกพรีเมียรลีกอังกฤษนะครับเฮียก็คัดทีเด็ดบอลเต็งมาให้ดูกันนะครับ เฮียก็เลือกมาเป็นคู่ไบรตันพบแมนซิตี้นะครับ คู่นี้จะเตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับ เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เริ่มที่ไบรตันเจ้าบ้านนะครับ ชนะเลสเตอร์ 2-1 ชนะวูฟ 2-0 เสมอพาเลซ 1-1 เสมออาร์เซนอล 0-0 เสมอนอริช 0-0 นะครับ ส่วนทีมเยือนแมนซิตี้นะครับ ชนะเชลซี 1-0 แพ้ไปเอชเช 0-2 เสมอลิเวอร์พูล 2-2 ชนะเบอร์ลี่ 2-0 แล้วก็ล่าสุดนะครับ ชนะคลับบรูซ 5-1 นะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับไบรตันแพ้แมนซิตี้ 1-4 แมนซิตี้ชนะไบรตัน 4-0 ไบรตันแพ้แมนซิตี้ 0-5 แมนซิตี้ชนะไบรตัน 1-0 แล้วก็ล่าสุดนะครับไบรตันชนะแมนซิตี้ 3-2 นะครับ ส่วนเรทราคาเปิดมาในวันนี้นะครับ ก็ให้ทีมเยือนแมนซิตี้เป็นต่อในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ อยู่ต่อได้น้ำ 97 อยู่รองเสียน้ำ 92 นะครับ ทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้นะครับ ก็ขอฟันธงไปที่อยู่รองไบรตันนะครับ ในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ อยู่รองเสียน้ำ 92 นะครับ เฮียมาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับฤดูกาลนี้นะครับไบรตันนี่มาแรงจริงนะครับ บินสูงเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับ 4 ของตารางในลีกนะครับ ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาก็แพ้มาแค่ครั้งเดียวนะครับ บวกกับว่าแมนซิตี้นะครับช่วงหลังๆก็ชนะใครก็ไม่ค่อยเกิน 2 ประตูนะครับ วันนี้นะครับมาเยือนไบรตันนะครับ วันนี้เฮียก็ยังมองดูว่า ราคาเปิดมาลูกควบลูกครึ่งเนี่ย มันก็ดูแพงนะครับ เพราะช่วงนี้ไบรตันก็สดน่าดูนะครับ อยู่รองนกนางนวลไบรตันไว้นะครับ ไม่ผิดหวังครับ สุดท้ายนี้นะครับเฮียก็ขอฝากเพจ Facebook ของเฮียไว้ด้วยนะครับ เข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้าไปที่เพจนะครับเฮียจูหมูล้มโต๊ะนะครับ หรือใครจะพูดคุยกับเฮียเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็ทักมาได้ที่ไลน์นะครับจู8778นะครับ ตอนนี้เฮียมีกลุ่มไลน์ VIP เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ทักไลน์มาบอกเฮียนะครับ ว่าขอเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ทักมาได้ที่ไลน์นะครับจู8778นะครับ ฝากไว้อีกครั้งนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆ เงินชัวร์ๆนะครับเฮียก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ @copa789 นะครับ อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ @copa789 ครับ เว็บดีเงินชัวร์นะครับ มีเกมให้เล่นมากมายนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ